สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย พร้อมกับนิยายรักโรแมนติกโรมานซ์แนวทะเลทรายเรื่อง เกี้ยวรักเมียสวมรอย EP 10 มาดูกันนะคะว่าเชอรีนจะผ่านบททดสอบจากชีคฟาอิสไปได้หรือไม่ ผลจะเป็นเช่นไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ฟาอิสขับรถพาเชอรีนกลับมาที่ฮิลฟาฮาพาเลสโดยไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องที่ค้างคาใจ เขาแค่พูดขอโทษแทนมารดา ซึ่งเธอก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร ต่างคนต่างใช้ความคิด ความเงียบเริ่มเข้าครอบงำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเป็นอย่างนั้นจนถึงที่พัก เชอรีนรออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ ฟาอิสจะเอ่ยปากถาม การรอคอยของเธอสิ้นสุดลงเมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาในห้องนอน ฟาอิสเดินมาหยุดยืนตรงหน้าเชอรีน และจ้องมองเธอนิ่งนาน เขาอยากรู้ว่าน้องชายที่เธอพูดถึงแท้จริงคือใคร ใช่น้องชายของเธอจริงไหม แล้วเธอรู้ข้อมูลอะไรมาบ้าง รู้เรื่องที่เขาโกหกเธอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาหรือไม่ และคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ทางเดียวที่จะรู้คือต้องเอ่ยถาม ปากไวเท่าความคิด เขาฉุดมือเธอเดินไปนั่งที่โซฟาเพื่อพูดคุยเรื่องดังกล่าว พร้อมกับเอ่ยถาม เล่าให้ผมฟังซิว่าคุณเจอน้องชายของคุณได้ยังไง ตอนที่ฉันขับรถออกมาจากวิหาร ฉันรู้ว่าถูกสะกดรอย และพยายามสลัดการติดตามนั้นแต่ไม่สำเร็จ ก็เลยเลือกที่จะจอดรถ ลงไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง ฉันถึงได้รู้ว่าเขาเป็นน้องชายของฉัน คุณเชื่อคำพูดของเขาง่ายไปหรือเปล่าเชอรีน ถ้าเขาเป็นคนร้ายคุณจะทำยังไง ฉันยอมรับนะว่าฉันประมาท แต่เป็นเพราะฉันอยากรู้เรื่องราวของตัวเองจึงตามเขาไป เขาพาคุณไปไหน ที่พักของเขา พร้อมบอกที่ตั้งอย่างชัดเจนโดยไม่ปิดบัง แล้วคุณได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง ฉันก็รู้ว่าฉันเป็นใคร มาจากไหน และมาทำอะไรที่นี่ งั้นคงรู้แล้วสินะ ว่าคุณเป็นลูกสาวของชีคอัมมารานแห่งบารัส คุณรู้ รู้สิทำไมจะไม่รู้ แต่คุณไม่เคยบอกฉัน ก็คุณไม่เคยถาม เชอรีนค้อนขวับเมื่อได้ยินคำตอบของเขา ฟาอิสหัวเราะเมื่อเห็นกิริยานั้นก่อนจะเอ่ยถาม อะไรทำให้คุณเชื่อคำพูดของพวกเขา ตอนแรกฉันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ จนกระทั่งเขาต่อสายฉันคุยกับพ่อแม่ของฉัน สิ่งที่พวกเขาเล่ามา มีบางเรื่องที่มันแวบเข้ามาในหัว ซึ่งมันตรงกับข้อมูลที่เขาเล่า จริงสิ เขาถามถึงแหวนที่สลักชื่อของฉัน ว่ามันหายไปไหน ตอนเกิดอุบัติเหตุคุณเห็นแหวนของฉันไหมคะ ผมยังไม่ได้คืนคุณเหรอ คุณเก็บไว้ให้ฉันเหรอคะ ขอฉันดูหน่อยได้ไหม ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อมันเป็นของคุณ ฟาอิสเดินไปหยิบของดังกล่าวที่ลิ้นชักโต๊ะข้างหัวเตียง พร้อมกับหยิบแฟ้มบางอย่างติดมือมาด้วย เขาส่งของที่เธอต้องการ ของพวกนี้ พยาบาลนำมาให้ผม เขาบอกว่ามันเป็นของคุณ เชอรีนเอื้อมไปรับซองดังกล่าวมาเปิดออกดู เธอพบแหวนที่สลักชื่อเชอรีนไว้ด้านใน รวมถึงสร้อยคอที่น้องชายเอ่ยถึง นี่คือตราสัญลักษณ์อะไรคะ เธอเอ่ยถามพร้อมกับยื่นเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ดังกล่าวไปตรงหน้าเขา ขนาดคุณยังไม่รู้ แล้วผมจะรู้ได้ยังไง หญิงสาวพิจารณาดูเข็มกลัดนั้นอีกครั้งแต่ก็ไม่คุ้นตา คงต้องเอาไปถามจากน้องๆเผื่อพวกเขาจะรู้ว่ามันคือตราสัญลักษณ์อะไร บางทีอาจจะได้คำตอบ นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้ว คุณรู้ข้อมูลอะไรอีกบ้าง ก็รู้ว่าฉันกับชามีเป็นเพื่อนกัน เราเจอกันที่อังกฤษ แล้วเธอก็ชวนฉันมาเที่ยวที่นี่ วันที่เราเดินทางมาถึงฮิลฟาฮา ตรงกับวันที่น้องสาวของคุณถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหด ชาคินเล่าให้ฉันฟังว่า ใครคือชาคิน น้ำเสียงที่เอ่ยถามเสียงเข้ม โดยไม่รอให้เธอเล่าจนจบ เขาคือองครักษ์พิทักษ์เชอรีนไงคะ แล้วทำไมต้องทำเสียงดุแบบนั้นด้วย ก็ผมไม่ชอบให้คุณพูดถึงผู้ชายอื่นต่อหน้าผม ฟาอิสหมายความตามนั้นจริงๆ ถ้าไม่ให้ฉันพูดถึงเขา แล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง สรุปจะฟังต่อไหม ก็เล่ามาสิ เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุมีคนเห็นฉันอยู่ที่นั่น เป็นไปได้ว่าฉันอาจจะเห็นเหตุการณ์การฆาตกรรมของชามี เสียดายที่ฉันจดจำอะไรไม่ได้เลย ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวคุณก็จำได้เอง แม้ฟาอีสจะร้อนใจอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น แต่ก็ไม่อยากให้เชอรีนบีบคั้นความคิดของตนเอง ด้วยเกรงว่าอาการปวดหัวอย่างรุนแรงของเธอจะกำเริบขึ้นอีกครั้ง บางทีฉันอาจจะวิ่งหนีการตามล่าของพวกมัน ก่อนที่จะมาโดนรถชน เชอรีนคาดคะเน พลันสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นแฟ้มเอกสารบางอย่างที่อยู่ในมือเขา นั่นอะไรคะ แฟ้มคดีฆาตกรรมของน้องสาวผม ขอฉันดูหน่อยได้ไหม คุณจะดูทำไม ก็เผื่อว่าฉันจะจำอะไรได้บ้าง ฟาอีสส่งแฟ้มนั้นให้เธอ เชอรีนรับมาเปิดดูทีละหน้าอย่างตั้งใจ จนกระทั่งเธอเห็นสภาพศพของนิชามี ผ่านภาพถ่ายของตำรวจ จู่ๆภาพน่ากลัวที่เคยเห็นในฝันบ่อยๆ ก็ปรากฏขึ้นในมโนภาพอีกครั้ง เชอรีน หนีเร็ว รีบหนีไป นิชามีตะโกนบอก เชอรีนยกมือกุมหัวของตัวเอง ใบหน้าของเธอซีดเผือด ลมหายใจหอบถี่ เป็นอะไรไปเชอรีน ฟาอิสเอ่ยถามพร้อมกับประคองเธอเอาไว้ สีหน้าของเขาเคร่งเครียดเมื่อเห็นอาการเหล่านั้น เลยำ ฟาอิสด่าตัวเองในใจ เขาไม่น่าใจร้อนเลย ความใจร้อนของเขาทำให้เธอเกิดอาการช็อกอีกจนได้ สิ่งที่เชอรีนเห็นแตกต่างไปจากในฝันคือ ครั้งนี้เธอมองเห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย ที่ตกเป็นเหยื่อการฆาตกรรมในครั้งนั้นได้อย่างชัดเจน ใบหน้านั้นเป็นใบหน้าของนิชามีเพื่อนของเธอ ไม่ ไม่นะ ไม่ เธอกรีดร้อง น้ำตาของเชอรีนไหลพราก เธอร้องไห้ราวกับหัวใจแตกสลาย ชามี ชามีฉันช่วยเธอไม่ได้ ฟาอิสกอดเธอไว้ในอ้อมแขน และปลอบเธอกว่าอาการเหล่านั้นจะสงบลง จากนั้นก็อุ้มเธอไปที่เตียง และเช็ดน้ำตาให้เธอ ก่อนจะล้มตัวลงนอน พร้อมกับดึงตัวเธอเข้ามากอด ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเชอรีน นอนซะ ผมอยากให้คุณนอนพัก หญิงสาวซุกตัวเข้าไปในอ้อมกอดของเขา ราวกับหาที่พักพิง ภาพน่ากลัวเหล่านั้นยังคงติดตา และติดอยู่ในหัวใจของเธอ มันเป็นภาพที่ชัดเจน ราวกับว่าเหตุการณ์นั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นตรงหน้า ฟาอิสก้มลงมองใบหน้าสวยคมที่หลับอยู่ในอ้อมแขน เขาทำให้เธอช็อกก่อนที่จะทันได้สอบถาม ถึงเรื่องที่เขาเคยโกหกเธอไว้ ฟาอิสอยากรู้ว่าเธอคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ เธอเชื่อคำพูดของใครมากกว่ากัน ถ้าความทรงจำของเธอกลับคืนมา แล้วเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตเขา เมื่อเวลานั้นมาถึง เขาจะทำใจยอมรับมันได้หรือไม่ เพียงแค่คิดก็ทำให้ฟาอิสรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำตอบมีเพียงคำตอบเดียวคือ บัดนี้เขารู้แล้วว่า เธอมีค่าและมีความหมายต่อเขาเช่นไร เขาคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ฉะนั้นเขาจะไม่มีวันยอมให้เธอจากไปเด็ดขาด และจะทำทุกวิถีทาง เพื่อฉุดรั้งเธอไว้ แม้ว่าจะต้องต่อกรกับชีคอมรานก็ตามที เมื่อได้รับคำตอบที่พึงพอใจ ก็ทำให้ฟาอิสหลับไปด้วยความสบายใจ เชอรีนรู้สึกตัวอีกครั้งตอนใกล้รุ่ง และเธอพบว่าตัวเองนอนอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของชีคฟาอิส มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอและเขานอนกอดกระชับแนบชิดในลักษณะเช่นนี้ แต่มันเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้รับการยืนยันจากปากของน้องๆว่า เธอและเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นสามีภรรยากันอย่างที่เขากล่าวอ้าง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดโกหก แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าใครพูดความจริง เพื่อความปลอดภัยคงต้องอยู่ห่างจากเขาจนกว่าจะรู้ความจริง หญิงสาวรีบผละออกจากอ้อมกอดของฟาอิส ขณะที่เธอกำลังจะก้าวลงจากเตียง เขาได้หันมาคว้าตัวเธอไว้ เชอรีนพยายามจะดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากการพันธนาการ แต่ฟาอิสไม่เปิดโอกาสให้เธอทำอย่างนั้น เขาทาบทับตัวเธอไว้ทำให้เธอหมดสิ้นอิสรภาพ ได้แต่ดิ้นขลุกขลักอยู่ใต้ล่าง ปากก็สั่งให้เขาปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันขอสั่งห้ามไม่ให้คุณมาแตะเนื้อต้องตัวฉันอีก อย่าว่าแต่แตะเนื้อต้องตัวคุณเลยเชอรีน มากกว่านี้ผมก็ทำมาแล้ว จะมาหวงตัวตอนนี้ ผมว่ามันช้าไป ที่ผ่านมาเป็นยังไงฉันไม่สน แต่นับจากนี้ไป คุณจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ฉันบอกให้ปล่อย ไม่ปล่อย มีอะไรไหม เชอรีนกัดที่ไหล่เขาอย่างแรง เพื่อให้เขาปล่อยเธอให้เป็นอิสระ และมันได้ผล เพราะฟาอิสเจ็บจนเผลอคลายอ้อมกอด ทำให้เชอรีนผลักอกเขาอย่างแรง เธอจึงหลุดพ้นมาได้ ถ้าคุณไม่อยากเจ็บตัวไปมากกว่านี้ ก็อย่ามายุ่งกับฉัน จนกว่าเราจะคุยกันให้รู้เรื่อง พูดจบก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไป หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็มายืนประจันหน้ากัน เชอรีนจ้องหน้าฟาอิสนิ่งนานจนเขาอึดอัด มีอะไรจะพูดกับผมก็พูดมาสิ คุณโกหกฉันใช่ไหม เรื่องอะไรไม่ทราบ ก็เรื่องที่เราเป็นสามีภรรยากัน ฟาอิสยิ้มเจ้าเล่ห์ นึกว่าเรื่องอะไร ทำไมคุณต้องโกหกฉัน อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น โดนน้องคุณล้างสมองมาหรือไง น้องคุณจะไปรู้อะไร ในเมื่อเขาไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา ไม่เหมือนเรา ตอบฉันมาตามความจริงเดี๋ยวนี้ เราเป็นผัวเมียกันจริงไหม แค่คำพูดคงไม่พอ ผมจะทำให้คุณรู้คำตอบนั้นด้วยการกระทำ พูดจบเขาก็คว้าตัวเธอ แต่เชอรีนรู้เท่าทันความคิดของเขา เธอจึงเลี่ยงหลบโดยถอยออกมายืนให้ห่างจากเขา ทำให้รอดไปได้อย่างหวุดหวิด ขืนปล่อยให้เขาเข้าประชิดตัว มีหวังเธอต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่ และถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงยากที่จะขัดขืนความต้องการของเขา ฟาอิสขัดเคืองใจเมื่อเห็นท่าทีที่แข็งข้อของอีกฝ่าย ปฏิกิริยาแบบนี้มันแปลได้ว่าเธอเอนเอียงไปเชื่อคำพูดของน้องชาย มากกว่าที่จะเชื่อคำพูดของเขา คุณกลัว เขาคำรามใส่เธอ เปล่าซะหน่อย โกหก ดูก็รู้ว่ากลัว ทำเป็นปากกล้าแต่ขาสั่น คำพูดที่รู้ทันของอีกฝ่ายทำให้ใบหน้างามซีดเผือด ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแดงก่ำขึ้นทันตาเห็น จะกลัวทำไม ถ้าอยากรู้ความจริงก็ต้องกล้าที่จะพิสูจน์สิ ถ้าคุณทำอะไรฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ไม่ต้องกังวล คนอย่างผมไม่ชอบฝืนใจใคร เรื่องแบบนี้ถ้าอีกฝ่ายไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่สนุก คุณว่าจริงไหม เขาพูดพร้อมกับเดินตรงเข้ามาประชิดตัว หญิงสาวก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติก่อนจะออกคำสั่ง ถอยไป ทำใจให้สบาย ถึงผมจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยบังคับใจใคร ยกเว้นเสียแต่ว่า คุณจะให้ความร่วมมือ ไม่มีวัน ผมจะบอกอะไรให้นะเชอรีน ชื่อของผมแปลว่าผู้ชนะ แล้วอะไรก็ตามที่ผมต้องการ ผมต้องได้ ฟาอิสบอกพร้อมกับประสานสายตากับเธอ ก่อนจะส่งรอยยิ้มบาดใจมาให้ ยกเว้นเรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้นเรามาทดสอบกัน สิ้นคำพูด เขาก็ประคองต้นคอแม่จอมดื้อไว้ด้วยสองมือของตัวเองด้วยความรวดเร็ว ริมฝีปากอุ่น บดเข้าริมฝีปากเธออย่างหนักหน่วง แสดงถึงความเป็นเจ้าของ เชอรีนพยายามที่จะดิ้นรนผลักไส แต่เมื่อโดนเขามอมเมาด้วยจุมพิตที่เร่าร้อน ความวาบหวามที่ได้รับจากจูบนั้น ก็ทำให้เธอไร้ซึ่งเรี่ยวแรงที่จะขัดขืน ฝ่ามือเล็กยึดบ่ากว้างของเขาไว้แน่น เพื่อพยุงไม่ให้ร่างของตนเองลงไปกองอยู่ที่พื้น จากจุมพิตที่เร่าร้อน ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลขึ้น เมื่อเห็นว่าร่างบางในอ้อมแขนสิ้นฤทธิ์ที่จะต่อต้านเขา ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด กว่าที่ฟาอิสจะยอมถอนริมฝีปากออกมาอย่างอ้อยอิง เชอรีรู้สึกเข่าอ่อนจนเกือบจะทรุด ดีที่ได้ท่อนแขนแข็งแรงของเขาช่วยรั้งไว้ ลมหายใจของเธอหอบถี่ คุณไม่มีทางเอาชนะผมได้หรอกเชอรีน โดยเฉพาะเรื่องนี้ อย่าพยายามเลย เขากระซิบที่ข้างหูเธออย่างผู้ชนะ ก่อนจะปล่อยร่างบางให้เป็นอิสระ และก้าวเท้าจากไป ทิ้งให้อีกฝ่ายใจเต้นโครมครามยากที่จะควบคุม การทดสอบในครั้งนี้ทำให้เชอรีรู้ว่า นอกจากเธอจะต้องระวังผู้ชายอันตรายที่มือไวอย่างฟาอีสแล้ว เธอยังต้องระวังไม่ให้ตัวเองเพลอไพล้ไปกับสัมผัสของเขาอีกด้วย ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานเสน่ห์ที่เร้าใจของฟาอิสไปได้อีกนานแค่ไหน สรุปก็คือยังคุยกันไม่รู้เรื่อง เชอรีนยังคงไม่ได้รับคำตอบที่ต้องการจากปากของเขา เพราะพ่อตัวดีรีบชิ่งหนีไปซะก่อน ระหว่างที่ฟาอิสเดินทางไปยังฐานทัพของฮิฟาฮา เพื่อดูการทดสอบของเหล่าทหารองครักษ์ที่จะมีขึ้นในวันนี้ เขาได้นั่งคิดทบทวนถึงคำพูด และท่าทีที่เปลี่ยนไปของภรรยากำมะลอ เขารู้ว่าเชอรีนเริ่มจะคลางแคลงใจในความสัมพันธ์ที่เขากุขึ้น และพยายามที่จะค้นหาคำตอบ นั่นหมายความว่าความทรงจำของเธอยังไม่หวนกลับคืนมา แต่น้องชายคงให้ข้อมูลที่ทำให้เธอเกิดความสับสนปนสงสัย จนมาคาดคั้นเอาความจริงจากปากเขา นายเคยตกหลุมรักใครไหมลีฮาน ฟาอิสเอ่ยถาม เมื่อเจอคำถามนี้เข้าไป ก็ทำให้องครักษ์หนุ่มชะงักไปได้เหมือนกัน เพราะไม่คิดว่าเจ้านายจะถามคำถามแบบนี้กับเขา สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะตอบไปตามความจริง ไม่เคยครับ แล้วถ้านายรักใครสักคนนายจะทำยังไง ตอบยากครับ เพราะผมไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ ฉันรอคำตอบของนายอยู่นะ ถ้าผมมั่นใจว่าผมรักเธอจริง ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อผูกมัดใจเธอ แล้วถ้าผู้หญิงเขาไม่สนใจล่ะ ผมก็จะลุยเต็มที่ไม่มีคำว่าถอย เพื่อให้ได้เธอมาครอบครอง แม้จะโดนปฏิเสธก็ไม่สน แต่จะทำทุกวิธีเพื่อเอาชนะใจเธออย่างนั้นใช่ไหม ขอเพียงมีความมุ่งมั่น เป้าหมายก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน คุณเชอรีนจะยอมมอบหัวใจให้กับท่านชีค ยังไม่ได้พูดสักคำว่าหมายถึงเชอรีน ขอโทษครับ ผมคงเข้าใจผิดไป แม้จะพูดขอโทษ แต่ลีฮานรู้ว่าเขาคิดไม่ผิด ท่านชีคเริ่มหลงรักคุณเชอรีนเข้าให้แล้ว ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่ฉันมีต่อเชอรีน มันเรียกว่ารักได้ไหม รู้แต่เพียงว่าเวลาที่ฉันอยู่ใกล้เธอฉันมีความสุข และคงจะดี หากมีเธออยู่เคียงข้างเช่นนี้ตลอดไป ถ้าอย่างนั้นก็ลุยให้เต็มที่เลยครับท่านชีคนั่นสิ เห็นทีคงต้องเร่งบริหารเสน่ห์เพื่อพิชิตหัวใจของเชอรีนมาไว้ในครอบครองให้ได้ เมื่อตัดสินใจได้อย่างนั้น ใบหน้าของฟาอิสจึงปรากฏรอยยิ้ม ในตาของเขาเปล่งประกายวาววับ ราวกับเด็กที่กำลังจะได้ครอบครองของที่ถูกใจ คนอย่างชีคฟาอิสอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่เว้นแม้แต่หัวใจของผู้หญิงที่ตนเองรัก และต้องได้มาด้วยความเต็มใจจากเธอ การทดสอบอันหฤโหดของเหล่าทหารองครักษ์เริ่มต้นขึ้นในสายวันนั้นเอง และเชอรีนก็ได้เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน คนที่จะทำการทดสอบเธอไม่ใช่อื่นไกล แต่เป็นผู้นำของฮิลฟาฮาที่นอนอยู่ข้างตัวเธอทุกคืน ฟาอิสเริ่มทำการทดสอบเธอด้วยตัวเอง เขาก้าวเดินเข้าไปในลานฝึกด้วยท่วงท่ามาดมั่น เชอรีนเองก็ก้าวลงสนามด้วยความมั่นใจเช่นกัน การทดสอบของเชอรีนเริ่มต้นด้วยการต่อสู้แบบตัวต่อตัวด้วยมือเปล่า พร้อมไหมเชอรีน พร้อมเสมอ การที่จะต้องรับมือผู้นำแห่งฮิลฟาฮาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเธอ ชั้นเชิงในการต่อสู้ของเขา ทั้งรวดเร็วและรุนแรง ยากที่จะต้านทาน แค่ตั้งรับมิให้ตนเองตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำก็ถือว่ายากแล้ว หลายต่อหลายครั้งที่เธอพลาดพลั้งตกอยู่ในวงแขนของฟาอิส และเขาก็ไม่เคยละทิ้งโอกาสที่จะเอาเปรียบเธอ เดี๋ยวกอดเดี๋ยวจูบเธอตามอำเภอใจ โดยแสร้งทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ แต่เชอรีนรู้ดีว่าเขาจงใจทำอย่างนั้น ฝีมือคุณมีแค่นี้เองเหรอเชอรีน น่าผิดหวังจริงๆ เมื่อโดนสบประมาทอย่างนั้น ก็ทำให้เชอรีนยิ่งหงุดหงิด เมื่อมีโอกาสช่วงชิงความได้เปรียบ หญิงสาวก็ไม่ละทิ้งโอกาสนั้น เธอพยายามจะจับเขาทุ่มลงพื้นและก็ทำได้สำเร็จ แต่ฟาอิสไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำอยู่ฝ่ายเดียว เขาใช้ความไวดึงตัวเธอตามลงมาด้วย ทำให้เธอล้มลงมานอนอยู่บนตัวเขา ชีคหนุ่มรีบพลิกตัวขึ้นมาทาบทับตัวเธอ เพื่อกันไม่ให้เธอหลบหนี อีกทั้งยังตรึงแขนทั้งสองข้างของเธอไว้ พร้อมกับกดจูบที่แก้มนวลก่อนจะกระซิบที่ข้างหูเธอ แรงคุณมีน้อยนิด แล้วจะเอาชนะผมได้ยังไง ก็คุณมันเล่นไม่ซื่อ เธอพูดตอกหน้าเขากลับไปด้วยความฉุนเฉียว ฟาอิสยักคิ้วให้เธออย่างท้าทาย ถ้าคุณคิดว่าจะเอาชนะผมได้ก็ลองดู ก่อนที่เหตุการณ์จะเลยเถิดไปมากกว่านี้ นายพลอัฟนันก็ตัดสินให้ชีคฟาอิสชนะการแข่งขันในรอบนี้ ฟาอิสลุกขึ้นยืน พร้อมกับส่งมือให้เชอรีน แต่หญิงสาวปัดมือเขาออกไปอย่างไม่ใยดี ฉันลุกเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาช่วย ใบหน้างามบูดบึ้ง ขณะที่ปัดทรายออกจากเสื้อผ้าของตนเอง แพ้แล้วผ่าน ฉันแพ้เพราะคุณโกง ยอมรับความจริงดีกว่าไหมเชอรีน สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ผมจะให้คุณแก้มือ เลือกอาวุธสิ ฉันเลือกดาบ ทั้งคู่ลงสนามฝึกอีกครั้งพร้อมดาบในมือคนละด้าม เชอรีนเป็นฝ่ายบุกเข้าหาเขาก่อน กระบวนท่าการต่อสู้ของเชอรีนไม่เป็นปัญหาสำหรับฟาอิส และเขาก็ยอมรับในฝีมือการต่อสู้ของเธอ ด้วยสรีระทางร่างกายของผู้ชายย่อมเหนือกว่าผู้หญิง ฉะนั้นเขาจึงเอาชนะเธอได้ไม่ยาก แต่เชอรีนไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆ เธอสู้ไม่ถอย แม้ว่าจะตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำก็ตาม สมกับคำว่ายอดนักสู้ ขณะนั้นเองเชอรีนก็ยกมือขึ้นกุมขมับ ทำให้ฟาอิสตรงเข้าไปถามด้วยความห่วงใย คุณปวดหัวอีกแล้วเหรอเชอรีน ทันใดนั้น ดาบของเชอรีนก็จ่ออยู่ที่คอของเขา นี่คุณหลอกผมเหรอ ทีนี้รู้หรือยังว่าเล่ห์เหลี่ยมที่คุณมี ฉันก็มีเหมือนกัน คิดจะเอาชนะผมมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเชอรีน ฟาอิสตวัดดาบเพื่อต่อสู้กับเธออีกครั้ง ในครั้งนี้ไม่มีคำว่าออมมือ เพราะเขาต้องการจะสั่งสอนเธอที่บังอาจ เอาความรู้สึกของเขามาล้อเล่น เชอรีนต้องเป็นฝ่ายตั้งรับและตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เธอเพลี่ยงพล้ำจนได้รับบาดเจ็บจากคมดาบของเขา แต่ก็ไม่ได้แสดงออกให้ใครรู้ว่า ตนเองได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในครั้งนี้ สุดท้ายเธอก็ทำพลาด ชัยชนะจึงตกเป็นของฟาอิสอีกตามเคย ผ่านการทดสอบทางด้านการต่อสู้มาแล้ว ก็มาถึงการทดสอบความแม่นยำในการใช้อาวุธ นับว่าเชอรีนทำได้ดีทั้งที่เธอได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังดีไม่มากพอที่จะเอาชนะเขาได้ ความพ่ายแพ้จึงตกเป็นของเธออีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่จะต้องตัดสินว่า เธอจะผ่านการทดสอบในครั้งนี้หรือไม่ เชอรีนกลับได้รับคำตอบที่แตกต่างจากที่คิดไว้ ผมยอมรับในฝีมือของคุณ และให้คุณผ่านการทดสอบในครั้งนี้ ผ่านการทดสอบ ใช่ ในเมื่อคุณผ่านการทดสอบ ดังนั้นผมจะยินยอมให้คุณติดตามผมไปทุกที่ทุกเวลาอย่างที่คุณต้องการ อะไรนะ คุณจำตอนที่คุณเคยพูดกับผม ตอนที่ขอเข้าร่วมการทดสอบไม่ได้เหรอเชอรีน คำพูดที่เราพูดออกไป ก็ถือเป็นนายเรา และผมก็หวังว่าคุณจะรักษาคำพูด เขาพูดดักคอเธอในตอนท้าย เพื่อกันไม่ให้เธอกลับคำพูด ไม่ต้องกังวล คนอย่างเชอรีน รักษาสัจจะเสมอ ดีมาก เรากลับกันเถอะ ฟาอิสเปลี่ยนเรื่องพูดในตอนท้าย พร้อมกับฉุดมือหญิงสาวให้เดินตามเขาไป เหล่าทหารองครักษ์ทำความเคารพเขาและเธอโดยพร้อมเพรียง เมื่อกลับมาถึงที่พักต่างฝ่ายต่างก็ชำระล้างคราบเหงื่อไคลที่ได้มาจากการต่อสู้ การฝึกในครั้งนี้นอกจากบาดแผลฟกช้ำแล้วเชอรีนยังได้รับบาดเจ็บจากคมดาบของฟาอิสอีกด้วย แม้จะไม่ใช่บาดแผลฉกรรจ์แต่ก็เจ็บไม่น้อย มานั่งตรงนี้ แล้วยื่นแขนมา ฟาอิสสั่ง เชอรีนเดินไปนั่งลงข้างตัวเขาอย่างว่าง่าย คุณจะทำอะไร ผมจะทำแผลให้คุณ รู้ได้ยังไงว่าฉันได้รับบาดเจ็บ รู้ก็แล้วกัน คุณตบตาผมไม่ได้หรอก ยื่นแขนมา ตอนแรกเชอรีนปฏิเสธ ฉันทำแผลเองได้ ทำได้แต่ไม่ถนัด ฉะนั้นอย่าดื้อ อย่าให้ผมต้องจับคุณมัดไว้เพื่อทำแผลให้คุณ เชอรีนจึงยอมให้เขาทำแผลให้ แต่ก็ยังไม่วายมีอาการฮึดฮัดให้เห็น นั่งนิ่งๆสิ ยุกยิกแบบนี้แล้วผมจะทำแผลถนัดได้ยังไง งั้นก็ไม่ต้องทำ อยู่นิ่งๆเชอรีน ถ้าคุณดื้อ ผมจะจูบคุณ นอกจากเขาจะออกคำสั่งแล้ว ยังจะพูดข่มขู่เธออีกด้วย และถ้าคุณไม่ยอมทำตามที่ผมสั่ง ผมจะถือว่าคุณอยากให้ผมจูบ ไม่ต้องห่วง รับรองว่าฉันจะนั่งนิ่งเป็นหินเลยคอยดู น่าเสียดาย หายดื้อซะงั้น ระหว่างที่เขาทำแผลให้ เชอรีนถือโอกาสขออะไรบางอย่าง ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องคุณ จะขออะไรก็ว่ามา คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าฉันจะขอติดต่อกับน้องชายของฉัน เพราะถ้าฉันขาดการติดต่อกับพวกเขา พ่อกับแม่ของฉันจะเดินทางมาที่นี่ทันที ที่ฉันขอ เพราะไม่อยากจะปิดบังอะไรคุณ ตกลง แต่จะต้องให้ซากีไปด้วยทุกครั้ง หรือไม่ก็ให้พวกเขามาหาคุณที่นี่ เข้าใจนะเชอรีน เชอรีนพยักหน้าก่อนจะเอ่ยถาม เคยมีใครบอกคุณไหมว่าคุณเหมือนคนมีปมด้อย ชอบบังคับคนอื่นให้อยู่ใต้อานัตของคุณตลอดเวลา เพื่อจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเหนือพวกเขา ผมไม่มีหรอกปมด้อยที่คุณว่า เพราะผมมีอำนาจล้นฟ้าในฐานะผู้นำฮิลฟาฮา หรือคุณจะเถียง ฉันไม่เถียงคุณหรอก ชีคฟาอิสผู้ยิ่งใหญ่ ทำอะไรก็ไม่เคยผิด รู้ก็ดีแล้ว เชอรีนค้อนขวับทันทีที่ได้ยินประโยคนั้น ชีคหนุ่มยิ้มกว้าง เขาสนุกกับการได้ต่อปากต่อคำกับเธอ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิดผู้หญิงคนนี้ เชอรีนเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบเอาใจเขา หรือคล้อยตามทุกความคิดเห็นของเขา ซึ่งจะแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆโดยสิ้นเชิง เสร็จละ ขอบคุณ เปลี่ยนเป็นจูบแทนคำขอบคุณได้ไหมเชอรีน ฝันไปเถอะ พูดจบก็รีบผละออกให้ห่างจากรัศมีวงแขนของผู้ชายมือไวจะเอื้อมถึงทันที เชอรีนได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังมา ฟาอิสรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเชอรีนยังเป็นสาวบริสุทธิ์ แต่เขาจะอดทนอดกลั้นแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ในเมื่ออยู่ใกล้เธอทีไร เขามีอาการตื่นตัวพุ่งพล่านทุกทีไป และเคยถึงกับนึกวาดภาพความสุขเมื่อได้ร่วมรักกับเธอ คิดถึงเซ็กที่ร้อนแรงและความรู้สึกที่ถูกปลุกเร้าจนถึงขั้นบ้าคลั่งเมื่อได้หลับนอนกับเชอรีน นึกถึงปลายนิ้วที่จิกลงบนแผ่นหลังเขาระหว่างที่เขาตักตวงความสุขจากตัวเธอ เมื่อนึกว่ามีร่างเปลือยเปล่าของเธอในอ้อมกอด เขาก็แทบคลั่งด้วยความต้องการ เขาต้องการเธอขั้นรุนแรงมากจนน่าตกใจ ประเมินจากความรู้สึกของเขาในตอนนี้เชอรีนคงจะรักษาความบริสุทธิ์ของเธอไว้ได้อีกไม่นาน แม้ฟาอีสจะเคยมีสัมพันธ์กับผู้หญิงมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่ทำให้เขาลุกเป็นไฟได้อย่างในเวลานี้ ทั้งที่เขายังไม่ได้แตะต้องเธอด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสำหรับ EP หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าเชอรีนและชีคฟาอิสจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าระทึกขวัญอะไรอีกบ้าง คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ